ครับท่านได้ฟังร้อยตำรวจเอกพงศวัสดิ์นะฮะได้พูดถึงเรื่องราวของพระพุทธ มหาจักรพรรดิหรือพระมหาเศรษฐีนะครับซึ่งจะประกอบพิธีเททองในวันที่ สิบหก มิถุนาที่องค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะเพื่อจะนำไปประกอบเป็นองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักเก้าเมตรแปดสิบสี่นะฮะที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเรียนเชิญทุกท่านเลยครับไปเขียนแผ่นทองไปเขียนชื่อไปเขียนนามสกุลไปอธิษฐานวันเดือนปีเกิดได้เลยนะฮะที่องค์พระปฐมเจดีย์หรือท่านจะบูชาวัตถุมงคลนะฮะครับพระพุทธมหาจักรพรรดิพระมหาเศรษฐีมีแล้วจะเฮงมีแล้วจะรวยนะฮะนี่ขนาด พกพาราตนาติดตัวครับชุดหนึ่งสามองค์จะมีทั้งสามองค์อยู่ในกล่องเดียวกันเลยแล้วก็เบอร์เดียวหมดเลยนะนี่คือเนื้อสำริดแล้วไปดูเนื้อสำริดกระไหลทองนะฮะครับสวยงามมากครับอันนี้ก็จำลองมาจากองค์ใหญ่ที่จะไปประดิษฐานที่พระธาตุดอยสะเก็ดนะฮะครับอีกองค์ก็คือเนื้อสำริดกระไหลเงินนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปร่วมบุญไปร่วมใจไปร่วมแรงไปร่วมศรัทธากันได้เลยนะฮะวันที่ สิบหก มิถุนายนโดยสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะฮะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเททองนะฮะแล้วก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่ นั่งปกคุมทิศคุมธาตุทั้งสี่นะก็คือหลวงพ่อสมชายวัดโพอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะองค์นี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะแล้วก็ยังหลวงพ่อสนองชาติวัดเย็นสนิทอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็พระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็หลวงพ่อวัชระวัดถ้ำแฝกอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ยังมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่จะมานั่งปก ที่จะมาเจริญพุทธมนต์ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะวันที่ สิบหก มิถุนาครับมาร่วมกันเททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิพระหรือพระมหาเศรษฐีองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักเก้าเมตรแปดสิบสี่เซนนะที่จะนำไปประดิษฐานที่พระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะจังหวัดเชียงใหม่ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะไปร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธาไปประดิษฐานแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจกับบุคคลทั่วไปนะฮะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะฮะการเททองหล่อส่วนท้อง หรือพระอุทธรนะฮะในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่องค์พระปฐมเจดีย์ก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปเขียนแผ่นทอง ไปเขียนชื่อไปเขียนนามสกุลไปอธิษฐานวันเดือนปีเกิดได้เลยนะฮะแล้วก็เขาจะนำเอาแผ่นทองไปใส่ในเบ้าไฟก็จะเผาไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะฮะให้เหลือแต่สิ่งดีๆนะฮะแล้วก็พระก็เจริญพระพุทธมนต์จะส่งเสริมเอาคนที่มีคำอธิษฐานคนที่มีชื่อนะให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีถึงเวลามีอันต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็จะไปสู่สวงสวรรค์นะฮะแล้วท่านก็อุทิศส่วนส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือจะเป็นพ่อแม่บุพการีครูบาอาจารย์หรือคนที่เราปรารถนาดีหรือคนที่เรารักเขาเขาไม่รักเราหรือเราไม่รักเขาเขารักเราเนี่ยให้กลับมาเป็น เรารักเขาเขารักเราได้เลยนะฮะพิธีเททองนี่มีตั้งแต่โบราณก็เรียนเชิญทุกท่านเราจะให้ไปดูองค์ พระมหาพุทธจักรพรรดิหรือพระมหาเศรษฐีนะฮะขนาดพกพาราชนาติดตัวนะชุดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะนี่คือเนื้อสำริดนะฮะอยู่ในกล่องเดียวมีเบอร์เดียวกันเลยนะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสำริดกระไหลทองนะแล้วก็จะมีเนื้อสำริดกระไหลเงินก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามไปเลยเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ด้านหน้าครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ของฝ่ายประชาสัมพันธ์นะฮะที่จะให้ทุกท่านร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธาก็เรียนเชิญทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปพบกับคุณเสวกครับเป็นผู้ที่ ดูแลเรื่องการสร้างพระเรื่องการหาทุนอะไรนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับผมพร้อมๆกันเลยครับ ครับท่านได้ฟังเรื่องราวของพระ พุทธมหาจักรพรรดิพระมหาเศรษฐีนะองค์ใหญ่นะขนาดหน้าตักเก้าเมตรแปดสิบสี่บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีมีเศษเก้าเมตรก็คือทางเรื่องของศาสนาว่านวโรกุตระธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะเป็นเก้า แปดก็คือมรรคมีองค์แปดสี่นี่ก็มีความหมายธาตุทั้งสี่จะดูแลปกป้องคุ้มครองดินน้ำลมไฟหรือธาตุทั้งสี่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะฮะครับตอนนี้มาถึงเรื่องการสร้างพระใหญ่จะต้องมีพระบูชาขนาดเล็กที่จะเปิดให้ทุกท่านได้บูชา เพื่อนำเงินรายได้มาทำพระใหญ่นะฮะครับทางคณะกรรมการก็ได้ไปรับแผ่นยันแผ่นจานชนวนมวลสารอะไรต่างๆมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นทองโบราณเงินโบราณเป็นเครื่องใช้สำริดนะฮะเพื่อนำมาเป็นชนวน พอหล่อเททองเสร็จแล้วก็ได้นำไปไปปลุกเสกเดี่ยวนะเกจิอาจารย์ชื่อดังครับหลวงปู่แพ้วปวโรครับอยู่ที่วัดลังหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะองค์นี้ต้องใช้คำว่าสุดยอดอยู่ยงคงกระพันครับท่านที่เคยติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องพระผมนี่ท่านจะต้องรู้เลยว่าองค์นี้ไม่ธรรมดาครับไม่ว่าจะเป็นวัดกำแพงแสนหรือจะเป็นวัดหนองพงนกนะห้อยแล้วฝานฟันไม่ไม่เข้านะยิงไม่ออกนะนี่คือสุดยอดของคงกระพันชาตรีหลวงปู่แพ้วปวโรนะตอนนี้ท่านอายุพรรษาเก้าสิบสอง ตอนนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดลังหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปพบกับคุณเสวกนะ ธรรมสิริพงษ์นะฮะครับเป็นประธานเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นพระบูชาหรือจะเป็นพระเครื่องเดี๋ยวเราจะได้ทราบเลยว่าท่านที่อยากจะได้เอาไว้เป็นสิริมงคลไปบูชาพกพาราชนาติดตัวทั้งขนาดบูชาขนาดพกพาราชนาติดตัวต้องทำแบบไหนและมีเนื้ออะไรบ้างครับเดี๋ยวไปพบกับคุณเสวกเลยเลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนะครับในฐานะที่วันนี้นะครับ ได้รับมอบมาแล้วก็ ดำเนินการในการเป็นประธานนะครับในการ จัดทำเรื่อง วัตถุมงคลนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับผู้ที่ได้สนใจร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ในการจัดสร้างของทางการของเราในชุดนี้นะครับก็ มีขนาดของพระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับขนาด เก้า นิ้ว นะครับขนาด เก้า นิ้วนี้สำหรับประธานอุปถัมภ์นะครับท่านเป็นประธานอุปถัมภ์นะครับ บริจาค ห้าหมื่น บาทนะครับทางคณะกรรมการของเรานะครับยินดีที่จะมอบนะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ยขนาด เก้า นิ้วรมดำนะครับให้ท่านหนึ่งองค์นะครับ และจำนวนในการสร้างเนี่ยก็มีน้อยนะครับจำกัดจริงๆนะครับแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับ ครับส่วนที่สองนะครับ ถ้าท่านเป็นกรรมการอุปถัมภ์เนี่ยนะครับ สามหมื่น บาทนะครับทางคณะกรรมการของเรานะครับก็จะมอบนะครับพระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ยขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับและก็ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับชุดที่สามนะครับชุดที่สามอยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับก็จะเป็น ขนาดนะครับจำลองนะครับเป็นขนาดจำลองซึ่งเป็นชุดครับชุดหนึ่งมีสามองค์นะครับชุดหนึ่งมีสามองค์แล้วก็ประกอบไปด้วยชุบทองชุบเงินและก็รมดำนะครับสำหรับ เจ้าภาพที่ร่วมจองกับเรานะครับเป็น เจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านก็จะได้พระชุดดังกล่าวนะครับตรงนี้ มีจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับก็ประมาณ หกพัน ชุดนะครับ หกพัน ชุดเท่านั้นนะครับก็ถือว่าในการทำครั้งนี้นะครับเราทำเนี่ยเพื่อ ที่จะได้ให้สาธุชนเนี่ยที่ใจบุญนะครับร่วม ทำบุญนะครับแล้วก็ร่วมกันสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ยนะครับให้สำเร็จรุ่ล่วงไปเพราะปีนี้เป็นปีสุดท้ายและปีที่สามแล้วนะครับก็คาดว่านะครับจะได้รับความ ร่วมมือและก็ ท่าน ได้มาร่วมทำบุญกับเรานะครับมีน้อยมากนะครับก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับพระทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นเก้านิ้วสามนิ้วนะครับแล้วก็ พระจำลองชุดเล็กนะครับ ทุกองค์นะครับจะมีโค้ดกำกับเลยนะครับมีโค้ดกำกับเลยนะครับมีหมายเลขมีหมายเลขบอกเลยนะครับว่าองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่ร้อยนะครับแล้วก็ชุดที่หนึ่งนะครับ ถึงชุดที่ หกพัน นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ทางคณะกรรมการของเราเนี่ยตั้งขึ้นมาโดยผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านนะครับในคณะของเรานะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อและร่วมบุญกับเราได้นะครับ
ครับพี่เสวกพระเนี่ยคือเป็นชุดเลยใช่ไหมฮะ
ครับเป็นชุดเลยครับสามองค์
เป็นชุดเลยแล้วก็คือสมมติว่า ชุดหนึ่งเนี่ยหนึ่งนี่ทั้งสามองค์
เป็น หนึ่งทั้งสามองค์เลยครับ
สองก็ต้องสามองค์นะฮะครับแล้วก็เดี่ยวมีไหม
ใช่ครับเป็น เดี๋ยวไม่มีครับเดี๋ยวไม่มีครับ
ไม่มีนะเนื้อทองคำ
เป็นเนื้อชุบทอง
กระไหลทองนะกระไหลทองกระไหลเงินเนื้อเนื้อสำริดแต่ถ้าเป็นทองคำล้วนๆไม่มี
กระไหลทองครับ กระไหลเงินแล้วก็เนื้อสำริด ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วเงินก็ไม่มี
ไม่มีครับ
คือสรุปแล้วพระชุดนี้นะฮะมีทั้งพระบูชาเก้านิ้วเจ็ดนิ้วแล้วก็มาพระชุดนี้สามองค์ชุดละสามองค์นะ
นิ้วครับ ครับ ครับ ชุดจำลอง
ชุดจำลองนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอก็ร่วมกันสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิพระมหาเศรษฐีนะองค์ใหญ่ที่จะนำไปประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะครับบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมองค์ใหญ่ทำไมต้องหน้าตักเก้าเมตรแปดสิบสี่ครับเก้าคือนวโลกุตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะฮะแปดก็คือมรรคมีองค์แปดส่วนสี่นี่ก็แล้วแต่ความหมายหลายอย่างนะอาจจะดูแลปกป้องคุ้มครองทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกอะไรในสี่ทิศหรือจะเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟหรือจะเป็นอริยสัจสี่ตอนที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณก็คืออริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับมีความหมายมีนัยยะหมดเลยนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธากันมาบูชาพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือพระมหาเศรษฐีนะขนาดบูชาหรือขนาดพกพาราตนาติดตัวนะท่านบูชา
ครับ
ส่วนพกพาราตนาติดตัวไว้ปกป้องคุ้มครองนะฮะเวลาท่านเดินทางไปไหนนี่คือสุดยอดของนิรันตรายนะเงินรายได้ตรงนี้ก็จะนำเอาไปสร้างพระใหญ่เวลาไปมีคนไปบูชาสักการะไปกราบไหว้บูชานะผลบุญผลกุศลถึงตรงนั้นเลยนะฮะแล้วพระชุดนี้ ครับปลุกเสกนี่ต้องใช้คำว่าสุดยอดครับเทพเจ้าของกำแพงแสนนะฮะหลวงปู่แพ้วปวโรตอนนี้ท่านอยู่วัดลางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะอายุเก้าสิบสองพรรษานะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยเมตตาธรรมพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโบสถ์ศาลาวิหารโรงเรียนครับ จังหวัดนครปฐมครับหลวงพ่อแพ้วมีส่วนทั้งหมดนะท่านอยู่วัดกำแพงแสนมาตั้งแต่ปีศูนย์สองครับแล้วก็ออกไปจำพรรษาที่วัดลางหมันเพื่อที่จะไปสร้างพระอุโบสถนะฮะครับท่านที่ชมรายการคุยเฟื่องเรื่องพระของผมนี่ท่านคงรู้นะฮะเพราะว่าผมได้นำเอาคลิปไม่ว่าจะฟันหลังเนี่ยเอาฝานฟันทั้งหลังบางท่านเหลือเชื่อนะฮะครับทั้งหมดสิบหกคนเลยนะนะแล้วก็เป็นอบตเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วผมนี่ตามไปสัมภาษณ์ทีละคนละคนนะก่อนจะฟันนะมาเฉือนกระดาษ เอ สี่ นะฮะเข้าไปใน YouTube ไปเปิดดูได้เลยนะครับ ฝานฟันเนี่ยอยู่ยงคงกระพันแล้วเรื่องสุดท้ายนะฮะที่มีคนโดนยิงที่กำแพงแสน โดนยิงไปห้านัดนะฮะครับลูกปืนที่เข้าข้างหลังแล้วก็กระเด็นไปโดนรถนี่ทะลุเลยนะเรื่องอยู่ที่โรงพักกำแพงแสนนะฮะครับเรื่องนี้ทางชาวกำแพงแสนรู้ดีครับก็ได้ห้อยพระที่หลวงพ่อแพ้วได้ปลุกเสกนะฮะครับบางท่านถามว่ารุ่นไหน พิมพ์อะไรผมตอบไม่ถูกเพราะว่าที่ผมไปสัมภาษณ์มาทุกคนเนี่ยห้อยวัตถุมงคลหลวงพ่อแพ้วเกือบทั้งคอนะฮะนี่คือสุดยอดของอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะเราจะเข้าไปหาท่านผู้กองให้ท่านผู้กองพูดถึงเรื่องราวของ การสร้างพระใหญ่แล้วก็มีโครงการว่าอาจจะนำไปประดิษฐานที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเมื่อไหร่นะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ